โอ้ยตะหนึ่งตะกัวลูกใหญ่กว่านิ้วโป้ง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าไข่แล้วค่ะกับเที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไปนะคะคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะคะแล้วก็เป็นคลิปล่าสุดนะคะทุกคนเราจะพาเพื่อนๆมางานนี้แหละค่ะเพื่อนๆที่เขาบอกนะคะว่าเป็นงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะงานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่สองนะคะก็คือ ยี่สิบสอง ตุลาถึง สอง พฤศจิกายนเองปี หกเจ็ดนะทุกคนใหม่ล่าสุดกิ๊กๆเลยอาจจะรีบถ่ายนิดนึงเพราะฝนมาแล้วจ้ะทุกคนรีบกัน อันนี้นะคะก็คือเป็น อี พี หนึ่งนะคะทุกคนนั่นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันเลยจ้าไป
เรือชำแชะครับ อร่อยมากๆ มีมีล้างดีมีค่า
อะไรไม่เหรอ
ไป
แวะได้นะคะ หม้อแกงขนมจากค่ะ แวะก่อนได้นะคะ หวานไม่มากและทานไม่เลี่ยนเลยนะคะ แวะกันได้นะคะฝากด้วยนะคะหม้อแกงเพชรบุรีค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวเกล็ดหิมะ น้ำลิ้นจี่เกล็ดหิมะ น้ำมะพร้าวเกล็ดหิมะ น้ำส้มเกล็ดหิมะบายตันแตม มีหลากหลายน้ำให้ท่านได้เลือกดื่ม หวาน เย็น ชื่นใจ ทุกแก้ว ในราคาแค่แก้วละยี่สิบ
อันมอง
ล้างออกไปแล้วนะเจ๊
ได้จ้าดูได้ทางได้นะครับสั่งกันได้จะร้อนๆตรงนี้เลยครับสั่งกันได้เลย
ใช่คร
ครับ ผมแจกแป้งไหมพี่โลถ่ายได้จ้าถ่ายได้ครับยินดีครับ ร้านพี่ใช้ เอ ไอ เอส แลกหนุ่มฟรีได้ด้วย ครับ เอ ไอ เอส แลกหนุ่มฟรีครับมีร้านเดียวครับ ครับ ครับครับ
น้องเจ้าขานะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆนะคะ มางานองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ทุกคนปากน้ำค่ะทุกคนเป็นยังไงของกินเยอะมากขนาดวันนี้มีฝนหน่อยนะคะ ทุกคนแต่ว่าบรรยากาศคึกคืนอันนี้คือวันแรกนะทุกคนโอ้โหน่ามามากเชิญชวนเลยแล้วกันเนาะอันนี้เป็นคลิปแรกเชื่อว่าจะต้องมีคลิปสองอย่าลืมติดตามคลิปสองด้วยนะคะ โอ้ยแล้วจะบอกว่างานจัดหลายวันด้วยค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาถึงสองพฤศจิกาหกเจ็ดนะจ๊ะรีบๆมากันนะน่าเที่ยวมากนั่นเดี๋ยวน้องเจ้าขาขออนุญาตไปตะลุยต่อนะและอย่าลืมติดต่ออ่ำ อี พี สองด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจกับน้องเจ้าขาด้วยนะคะน้องเจ้าขาไปก่อนนะบ๊ายบาย โอ้โหเพื่อนๆบรรยากาศโคตรคึกคืนเลยอ่ะของกินก็เยอะมากค่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปไหว้องค์พระปฐมแล้วนะคะ ทุกคนปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ไหว้ใช่ไหมแต่ว่าปีนี้เนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นในคลิปนะของกินเยอะจริงๆค่ะอันนี้เป็นแมลงทอดนะคะ ทุกคนค่ะน่ากินทุกร้านเลยค่ะ บรรยากาศนี่คือคืนสุดๆนี่วันแรกนะทุกคนของเขาก็คือจัดเต็มนะ นี่อันนี้เป็นขนมเบื้องค่ะทุกคนไส้แน่นๆนะคะ ทุกคนอุ้ยดูอุ้ยดูครีมเนี่ยทุกคนโอ้ยทะลัก
สี่สิบสามกล่องร้อยพี่
สี่สิบใช่ไหมคะโอ้โหสี่สิบบาทเองค่ะทุกคนไส้แน่นๆอ่าราคาย่อมเยามากันเลยจ้า
กล่องร้อยได้จ้า
จ้าสามกล่องร้อยโปรโมชั่นดีมาทางนี้เลยจ้ะอันนี้นะคะ ทุกคนเป็นขนมใช่ไหมโอ้โหเป็นเขาเรียกข้าวเหนียวดำใช่ไหมแล้วก็เป็นหลามช็อตค่ะทุกคนพร้อมกินได้เลยอ่ะซื้อปุ๊บทานได้เลยค่ะทุกคนน่ากินทุกร้านทุกคนเชิญชวนเลยแล้วกันเนาะงานก็มี สิบสอง วัน สิบสอง คืนมากันเลยจ้ะยาวๆกันเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Slurpee ค่ะทุกคนแก้วเล็กนะก็คือ ยี่สิบห้า ใช่ป่ะแก้วใหญ่ สี่สิบ โอ้โหแล้วมันมีหลายน้ำทุกคนแล้วชอบตรงนี้มันเป็นแก้วให้สะสมเออมากันเลยทุกคน เห็นร้านนี้ก็เยอะนะเกาลัดนะทุกคนคั่วสดคั่วใหม่กันเลยนะ อันนี้คืออะไรเอ่ยเขาบอกเป็น ข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบว่าวโบราณนะคะ ทุกคนนี่ร้อนๆกันเลยค่ะทุกคนกรอบๆใหม่ๆนะคะ ถุงนึงนี่ก็ขูได้หลายชิ้นอยู่นะเขาบอกว่าเป็นข้าวเกรียบงาด้วยนะคะข้าวเกรียบว่าวนะจากสุพรรณค่ะกรอบอร่อยอ๋อมีแบบมีงาด้วยค่ะทุกคนโอ้โห ร้อนๆกันเลยค่ะทุกคนค่ะ น่ากินอันนี้ไก่ทอดค่ะทุกคนโอ้โหกรอบๆนะถัดมาก็ไก่ย่างโอ้โหไก่หมดเลยนะ <laughs> อันนี้ไก่ทอดค่ะทุกคนร้อนๆกันเลยค่ะฮาลาลด้วยค่ะทุกคนอิสลามทานได้นะคะพุทธทานดีทุกคน สะอาดอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะโอ้โหไฟชู่ชู่ชาชากันเลยนะโอ้สุดๆทุกคนค่ะ อันนี้ขนมเบื้องยวนนะคะ ไข่ลอยค่ะทุกคนคือเห็นคนอ่ะเยอะมาก ร้านเขาชื่อร้านป้าติ๋วใช่ไหมวัดไซนะคะ ทุกคนสูตรโบราณเลย เห็นเขาบอกนะว่าออกช่องสามช่องสามด้วยช่องแปดด้วยนะคะ ทุกคนหลายรายการเลยเรียกว่าเป็นร้านดังเลยเนาะคนก็เยอะคึกคักสุดๆ นี่เป็นไงไส้แน่น ๆ กันเลยค่ะ ทุกคนนี่แล้วเขามาทอดด้วยนะใส่ไส้ก็เยอะค่ะทุกคนแล้วก็มาทอดอีกนะ เครื่องแน่นเครื่องแน่น คนเนี่ยก็คือเยอะนะเดินมาแต่ไกลนี่ก็คือคนเต็มเลยลุมนี่แต่เขาห่อไส้ก่อนนะคะ ทุกคนจากนั้นเนี่ยนำมาทอดนะ กรอบนอกนุ่มใน นี่ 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 โอ้โห มีมีร่อนโชว์ โอ้โห นี่ทอดแล้วชู่ช่ากันเลยทุกคนคะ น่ากินทุกร้านมาเลยจ้ะ เชิญชวนเลยแล้วกันเนาะสิบสองวันสิบสองคืนมากันเลย ของอร่อยเยอะ ของเด็ดเยอะ แล้วของเด็ดน่าโดนเนาะ นี่เขาทอดกันกี่กี่กระทะเนี่ยสี่กระทะคิวยาวมากคิวแน่น